เตรียมรับเงินเราชนะกลุ่มแรกพรุ่งนี้ หกโมงเช้า ล่าสุดแอปเป๋าตังอัปเดตแล้วเวอร์ชันใหม่เป็นอย่างไรไปดูกันค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้เกดก็มาบอกเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับโครงการเราชนะกลุ่มแรกที่จะได้รับเงินในวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมเวลา หกโมงเช้านะคะ แอปเป๋าตังก็มีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่แล้วด้วยนะคะ คลิปนี้มีรายละเอียดมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก่อนไปฟังนะคะ ก็อยากขอกำลังใจด้วยการกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะโครงการเราชนะนะคะจะมียอดเงินโอนเข้าแอปเป๋าตังนะคะ กลุ่มแรกเลยก็คือกลุ่มที่ใช้เงินในโครงการเราชนะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ ในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบ พฤษภาคมเวลา หกโมงเช้า ใครที่ยังไม่ได้อัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ สามารถเข้าไปอัปเดตได้แล้วนะคะ ของเดิมนะคะก็จะเป็นเวอร์ชั่น สิบจุดสี่ศูนย์จุดศูนย์ นะคะ เพื่อนๆสามารถดูได้ที่หน้าแอปพลิเคชันนะคะ ตัวเลขนี้จะอยู่ที่ด้านล่างของหน้าจอนะคะ ถ้ายังเป็นเวอร์ชันนี้อยู่นะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Play Store ค้นหาคำว่าเป๋าตังก่อนนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มอัปเดตแบบนี้นะคะ กดไปที่อัปเดตเลยค่ะอัปเดตเสร็จแล้วนะคะ เวอร์ชันล่าสุดก็จะเป็นเวอร์ชัน สิบจุดสี่หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ ดูตัวเลขได้ที่ข้างล่างเหมือนกันนะคะ ใครอัปเดตแล้วก็รอเงินเข้าแอปพลิเคชันในวันพรุ่งนี้นะคะ ยี่สิบ พฤษภาคมเวลา หกโมงเช้านะคะ รับก่อนเลยนะคะ หนึ่งพัน บาท แล้วก็มีเพื่อนๆถามมาว่าไม่เคยได้อยู่ในโครงการเราชนะเลยนะคะ เขาเปิดให้ลงทะเบียนใหม่หรือเปล่านะคะ ก็คือเขาไม่ได้เปิดให้ลงทะเบียนใหม่นะคะ เงินที่ได้นี้นะคะ จะให้เฉพาะคนที่อยู่ในโครงการตั้งแต่แรกนะคะ เป็นการเพิ่มวงเงินให้กับคนเดิมนะคะ และในกลุ่มที่ใช้เงินเราชนะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ เงินจะเข้าแอปพลิเคชันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ อีก หนึ่งพัน บาทก็จะครบตามจำนวนที่โครงการกำหนดมานั่นก็คือ สองพัน บาทนะคะ ก็เพื่อนๆสามารถใช้ได้ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนเลยนะคะ ใช้เงินตามโครงการแบบเดิมนะคะหากมีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เกดก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังผ่านช่องทางนี้เลยนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆกดติดตามกันไว้นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ฟังคลิปนี้จบคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันค่ะ สวัสดีค่ะ